มาต่อจาก อี พี ที่แล้วกันเลยที่ผมฟาร์มจบด้วยผลพัดลมเป็นอะไรที่โคตรลำบากและทรมานโคตรๆเปิด อี พี นี้อยากได้ผลดีๆกันบ้างฮะลองสุ่มกันเลย ไม่ต้องมีสูตรอะไรกันทั้งนั้นครับทุกครั้งที่ใช้สูตรจะได้แต่ผลบาร์กี้ทั้งนั้นเลย ทำใจแป๊บหนึ่งฮะเดินรอบคาเฟ่เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยผมยังไม่ได้ดูนะว่าได้ผลอะไร เดี๋ยวกดขึ้นมาผลยางแจ่มไปเลยถือว่าฟาร์มง่ายอยู่ และตอนนี้ผมก็มาถึงโลกที่สามแล้วก็กินผลยางกันเลยดีกว่าบอกลาผลพัดลมได้แล้วไม่อยากเจอมันอีกต่อไปในชีวิตนี้กินผลยางเริ่มต้นโลกสามกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มจน mastery ผมถึงสามารถแปลงร่างใช้เกียร์กันได้แล้วเกียร์สองโคตรเท่ควันขึ้นอย่างกระเตงกระตูนอย่างว่าแหละครับเป็นผลพระเอกอะไรอะไรมันก็โกง damage มันก็เยอะต่อยต่อยต่อยแป๊บเดียวก็ฆ่ามอนได้แล้วพระเอกนี่มันโกงทุกสถาบันจริงๆ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย จะใช้ผลน้ำแข็งฟาร์มนะครับอันนี้ผมไปสุ่มมาก่อนแล้วนะได้ผลน้ำแข็งมา กินกันเลยดีกว่า กินผลน้ำแข็งแต่ทำไมควันยังอยู่
Nope.
เรื่องเล็กน้อยอย่าไปใส่ใจกันเลยดีกว่าครับเราไปฟาร์มกันต่อได้เลยรับภารกิจโลด ถึงเวลาล่าบอสหา item บอสกันบ้างดีกว่าครับถึงแม้โอกาส drop มันจะน้อยแต่ผมก็จะพยายามตีให้มัน drop ให้ได้ฮะตัวที่หนึ่งผ่านไปไม่ drop เหมือนเดิม ตัวที่สองดูดิครับว่ามันจะ drop ให้ผมบ้างไหม ตัวที่สองไม่ drop เหมือนเดิมไม่ drop ก็ไม่เอาแล้วครับไปฟาร์มเวลปกติดีกว่า ช่วงเลเวล หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไม่ได้เล่นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะผมก็เลยจะ นานๆเข้ามาสุ่มผลที่สัก สาม สี่ ห้า ครั้งเนี่ยมันก็เลยจะมีผลปีศาจที่ดองไว้ในตัวผมนะถ้าที่จำได้ก็จะมีผลควันผลไฟผลทรายแล้วก็ผล shadow นะ ที่ผมเข้ามาสุ่มเล่นๆแล้วก็ทิ้งไว้ผมจะพยายามใช้ผลพวกเนี้ย ฟาร์มให้มันหมดก่อนแล้วค่อยสุ่มผลต่อไปแล้วกันฮะ ช่วงนั้นไม่ว่างจริงๆอะไม่ว่างเล่นเลยเอาเป็นว่าเลเวล หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ย เราจะเริ่มต้นกันด้วยผลควันกันก่อนเลย ตอนนี้อยู่ที่เกาะสตรีครับมอนตรงนี้จะมีสามตัวมอนน้อยไปหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเลย ล่างมาทีละสาม combo ผลควันคมๆไป รอกลางอากาศเปิดฮาคิไปด้วยไอ้พวกนี้มันตีแรงเหลือเกิน หมุนปิด โคตรแรงอะสามหมื่นเก้าอุ้ยโดนหนักเหมือนกันเนี่ย ปิดสวยๆ เดี๋ยวดูก่อนผมมีผลอะไรบ้าง Shadow ทราย ผลเพลิงเดี๋ยวจะฟาร์มผลพวกนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยไปผลต่อไป เดี๋ยวผล Shadow เอาไว้ท้ายๆแล้วกันนะยังไม่เคยเล่นเหมือนกันเดี๋ยวจะฟาร์มไล่ไปเลยแล้วกันเริ่มจากไฟทรายแล้วก็เงาไปเอาให้มันจบๆเลยจะได้สุ่มผลรัวๆต่อไป ลุยกันต่อเลยที่เกาะต้นไม้โลกเลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ผมจะฟาร์มด้วยผลทรายเลย กดกินกันเลยดีกว่าครับ เออ ขอโทษด้วยก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยด้วยไอ้ผลไฟเนี่ยผมลืมถ่ายนะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยใช้ผลไฟ ขออภัยจริงๆ ลืมถ่ายเล่นเพลินไปหน่อย เอาเป็นว่าผลไฟมันฟาร์มง่ายไม่ต้องดูก็ได้ฮะ ผลทราย เจอกันอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะที่สุ่มได้ผลทรายแต่รู้สึกว่าจะบ่อยมากๆเลย ดูจาก mastery ก็น่าจะเกินสองรอบแน่นอน ไม่เป็นไรเราก็เล่นจนช่ำแล้วแล้วก็รู้ skill อยู่แล้ว ผลทรายมันฟาร์มไม่ยาก แค่สกิล skill skill มันเบาแค่นั้นเอง ผมไม่ชอบมอนแบบนี้เลยมันใช้ดาบมันตีทะลุหาคีด้วย ต่อให้เราเป็นโลเกียเราก็โดนฟันอยู่ดีอะเนี่ยเป็นไง โอ้โหโคตรฟาร์มลำบากเลย เนี่ยโดนทุกเม็ด หลบยังไงก็หลบยากนะมอนมันก็อยู่ห่างด้วยแล้วก็ต้องอดทนกันต่อไป กว่าจะลากมาฟาร์ม combo ได้แต่ละตัวนี่ลำบากลำบนเหลือเกินเกาะต้นไม้เนี่ยมอนมันห่างด้วยแหละ จุดหนึ่งก็มีแค่สามตัวเท่านั้นเอง ผมก็ต้องตัดสินใจลากมาทีละสองแบบนี้ เออ lag ใช่ไหม เล่นตอนกลางคืนเซิร์ฟกระตุกกันบ้างฮะ skill สองนี่ไอ้ลงศพสายนี่ไม่มีประโยชน์เลย จะไม่ใช้เลยลำบากลำบนก็ต้องทนเอาดีนะเนี่ยที่ยังได้ผลที่มันเป็นโลเกียอยู่ ถ้าได้ผลแบบพวกผลพัดลมอะไรแบบนี้เนี่ยโอ้โหฟาร์มลำบากแน่นอนนะเกาะนี่ เป็นไง skill สองนี่มันใช้แล้วทุกครั้งที่ใช้เนี่ยผมจะโดน monster ตีแบบนี้เลยก็เลยตัดสินใจไม่ใช้ดีกว่า เอื้อโอ้โหโคตร lag ฟาร์มอย่างอดทนนี่ wave แรกนี่ผมยังไม่เวล up เลยนะเนี่ย เวลขึ้นสักหนึ่งยังไม่ up เลยฮะ ตัวนี้ได้แล้วล่ะเจ็ดร้อยหนึ่งแน่นอน ลอยลอยลอยเฮ้ยเดี๋ยวมึงมึงลอยไปไหนเนี่ย <laughs> ในที่สุดผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ฟาร์มด้วยผลทรายเรียบร้อยแล้ว ผลทรายมันก็ฟาร์มไม่ยากนะ ผมจะไปแบบเร็วๆก็เลยแล้วกันนะ เร็วแบบเร็วเลยอ่ะ มันฟาร์มไม่ยากจริงๆอ่ะ ถึงเวลาที่ผมรอคอยโคตรตื่นเต้นเลยฮะ ผล Legendary หรือว่าผลสีแดงนั่นเองอะ ผลเงานะผมยังไม่เคยใช้มาก่อนเลย ครั้งแรกจริงๆอะ ดูเป็นไง อุ้ย lag อะสักครู่สักครู่
Nope.
เล่นตอนกลางคืนก็ต้องมี lag กันบ้าง เป็นไงออร่าอย่างเท่อะไม่เสียเวลากินกันเลยดีกว่า ตอนแรกผมก็แอบชั่งใจนึกว่า กินเองมันจะคุ้มไหมหรือว่าเอาไป trade trade คนดีกว่า แต่ว่าเราสุ่มผลเราสุ่มได้ฮะเราก็ต้องฟาร์มฮะแต่จริงๆผมก็แอบแอบเสียใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ยที่ว่าต้องเอามากินเองฮะมันก็ห้าสิบเลเวลฮะแต่ก็ทำไงได้สุ่มผลไหนก็ได้ก็ต้องฟาร์มผลนั้นนะแต่จริงๆก็แอบเสียดายเหมือนกันนะเนี่ย เป็นหนึ่งในผลไม่กี่ผลเองที่ผมได้ผลแดงนะ ดีที่สุดแล้วในสุ่มเวอร์ชันนี้ เท่าที่สุ่มมาทั้งหมดถึงตอนนี้นะฮะผลที่ผมได้แพงที่สุดก็ผลเนี่ยแหละผลเงา ไม่รู้ว่ามันกี่ล้านนะแต่ก็รู้ว่าแพงสุดแล้วเท่าที่เจอนะ อ่ะเอาเป็นว่าลองกันเลยดีกว่าฮะบอสกิโลร้อนวิชาอยากทดสอบผลเงาซะหน่อยว่า damage มันแรงไหม มีแค่ skill เดียวฮะแต่ก็ยังใช้ไม่เป็นเลย เออ <laughs> เออมันค้างนะฮะเล่นตอนกลางคืนนะเน็ตมัน ping เลย โอ้ยเนาะวันนี้จะได้โชว์ skill เขาไหมเนี่ย บอสกิโลฮะยืนอยู่ข้างๆรอ skill cooldown ก่อนนะ พุ่งไปเลย skill skill อืม สามพันหนึ่งร้อยเหรอ ได้อยู่มั้ง ลองดูลองดูเฮ้ยโอ้โหโดนทีเดียวแรงชิบหายเลยเว้ยไม่น่าไหวอ่ะเดี๋ยวผมจะพยายามตอดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอ้โหเล่นตอนกลางคืนนะเน็ต ping มากเลย จะรอดไหมวะเนี่ยบอสกิโลตัวนี้ ลองดูลองดู ไม่ไหวก็ ไปฟาร์มต่อดีกว่า ดูจากสภาพผมคง ไม่รอดแน่นอนนะเดี๋ยวตัดภาพตอนไปฟาร์มเลยดีกว่า ใช้เวลาฟาร์มนานอยู่เหมือนกันครับตอนแรกมันมีผล skill เดียวไอ้ที่มันผลพุ่งไปต่อยแต่ต่อยต่อยต่อยรัวๆแบบนั้นอะ skill เดียวฟาร์มนานมาก แต่ว่าตอนนี้ผมฟาร์มมาได้สาม skill แล้วเดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยดีกว่า ส่วนตัวนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะอันนี้ skill หนึ่งอะพุ่งไปต่อยแล้วลอยขึ้นอากาศแล้วจะลอยทำไมเสียเวลาลงไหมเนี่ย skill สอง ไม่มีอะไรมากไม่แรงและทีเด็ดเนี่ย skill F เดี๋ยวโคตรชอบเลยฮะ ไอ้ค้างคาวบินเนี่ยเอฟเฟกต์ก็สวยค้างคาวไล่จิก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 โอ้ damage เก้าพัน กว่าโดนใจนะฮะอันนี้ skill แบกของผลเงาเลยนะผมว่าเนี่ย มันต้องอย่างนี้สิผลสีแดงพลังค่อยโหดสมกับเป็นผล legend หน่อยฮะ มาฟาร์มกันดีกว่าเนี่ยผมชอบมากเลย skill F เนี่ยมันฟาร์มง่ายมากเลยฮะ คนดูดูอาจจะเวียนหัวหน่อยนะฮะแต่ว่าผมเล่นผมไม่เวียนนะเนี่ยสองหมื่นกว่าโคตรแรงเลย ค่อยๆ combo ไปทีละนิดนะ skill ก็ cooldown ไวโคตรๆเป็นไงแป๊บเดียวเดี๋ยวแล้วก็บินต่อไปเรื่อยๆฮะบินวนอย่างเงี้ยทั้งวันนะไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้ บินจนครบ หนึ่งพันแปดร้อย ไปเลย ตอนนี้ผมเลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแต่ว่ามาสุ่มผลก่อนนะเพราะว่ามันครบสองชั่วโมงพอดี ผลต่อไปที่ผมจะกดเนี่ยจะกดกินตอนเลเวล หนึ่งพันแปดร้อย นะอ้าวได้ผลอะไรเลย ได้ผลผลอะไรนะมันแหลกอยู่ฮะอ๋อผล ghost นั่นเอง เลเวล หนึ่งพันแปดร้อย เราจะฟาร์มก็ได้ผล ghost เหมือนเดิม แต่ตอนนี้ผมยังไม่เลเวล หนึ่งพันแปดร้อย นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังใช้ผลเงาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ผลเงาเปลี่ยนเกาะมาฟาร์มแล้วตอนนี้อยู่เกาะบิ๊กมัม ไม่ใช่สิเกาะที่มันมีคฤหาสน์นะเอาไว้สุ่มผลเกาะนั้นน่ะแหละเกาะเตาเกาะเตา ลากมอนมาเลยอาลองไอตัวเขียวนี่อย่าไปใกล้มันมากรัศมีดาบโคตรกว้าง ลากมาก่อนนะ มอนตรงนี้ก็ลากยากอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็ได้สี่ skill แล้วนะ เรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ ลุยกันไปเรื่อยๆเลยว่าผมจะฟาร์มเกาะเต่าได้ไหมด้วยผลเงาตอนนี้นะ อีกประมาณ สิบเก้าเลเวลถึงจะ พันแปดร้อย แต่ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อน โอ้ยนี่ไงดาบมันแรงมากเลยฮะ พยายามหลบให้ได้นะ เหมือนเดิมฮะ step เดิมผลเงาไม่ต้องเข้าไปสู้ใกล้มากเลย บินอย่างเดียวฮะ บินทั้งเกม ไปแค่หมื่นแปดสองหมื่นห้าแล้ว โคตรเฟี้ยวเลยฮะ เน้นไปเรื่อยๆฮะ อย่าไปเข้าใกล้มันมากฮะ ผมก็รอ skill บิน cooldown ก่อนดีกว่าฮะ เข้าไประยะใกล้นี่ผมโดนฟันแน่นอนนะ บินเท่านั้น บินเท่านั้นถึงเราจะชนะ ผมจะใช้ step แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ หนึ่งพันแปดร้อย กันเลยละกันครับ มันง่ายดีฮะ ฟาร์มสบายๆเลย มันก็ไม่สบายเท่าไหร่หรอก ถ้ามันไม่ใช่ผลเงานะ ลากมอนไป อยู่ตรงนี้ก็เสี่ยงโดนพวกล่าค่าหัวเหมือนกันนะ เพราะว่ามันอยู่ มันอยู่หน้าหน้า map เลย บินทั้งเกมฮะ บินทั้งเกมกับผลเงา เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ผมเลเวล หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งฮะ เกินมาหนึ่งเลเวลไม่เป็นไรฮะ ได้เวลาเปลี่ยนผลฟาร์มกันแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย เรียบร้อยกับผลเงาไป แอบเสียดายอยู่เล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาได้แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้เห็น skill ulti นั่นเอง ผลต่อไปที่จะฟาร์มก็คือผล ghost นะครับ แล้วก็ต่อด้วยผลน้ำแข็งนะ อันนี้ผมไปสุ่มมาละ ได้สองผลเลย ผล ghost ก่อนแล้วค่อยต่อผลน้ำแข็งกันเลยฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ผมจะกดกินผล ghost ก่อนเลยแล้วกันนะ เลเวล หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ฟาร์มด้วยผล ghost ลุยโลดกันเลยดีกว่าครับว่าผลปีศาจเนี่ยมันจะโกงไหมกับแบบนี้นะ มอนมันก็ถึกขึ้นแต่เราไม่รู้ว่าเราจะตีเข้าหรือเปล่านะ ก่อนอื่นก็รับภารกิจครับ หลังจากที่กินผลปีศาจและรับภารกิจเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาฟาร์มกันจริงๆสักทีฮะ ไม่รู้นะครับว่ามันจะไหวหรือเปล่าฮะ ฟาร์มตรงหน้าแถวแถวแมนชั่นเนี่ยแหละฮะ ข้างๆกันนี่เอง หนึ่งตัวสองตัว มอนตัวนี้รู้สึกว่ามันจะมันเหมือนดึงเราได้นะ อันนี้ skill คำรามไปก่อน แปดพันเก้า แรงอยู่แรงอยู่ ไม่ได้ใช้นานนะ ผมลืม skill อะ <laughs> ลืมสูตรลืมสูตร อันนี้ skill เลยเนี่ย skill skill ระยะประชิด skill หนึ่ง ทุกวันนี้ผมยังใช้ skill หนึ่งไม่เป็นเลยนะ อันนี้ประเดิมก่อนนะ ผมยังไม่รู้ skill เลย ulti แยกล่าง คำราม โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ เริ่มจำได้แล้ว skill ใช้ยังไง หลังจากที่ผมเล่นไม่เป็นมานานจนผ่านไปแปดเลเวล ตอนนี้ผมก็ทำ combo ผล ghost ไปแล้วนะฮะ ว่ามัน combo ยังไง พอ combo ไปแล้วเนี่ย damage มันจะถึกเลยฮะ เล่นมาตั้งนานกว่าจะเป็นนะ combo ยังไง เรามาลองดูกันนะฮะ ง่ายๆ skill หนึ่ง เป็นไงฮะ โคตรแรง หนึ่งกับสองพร้อมกัน รอมอนอยู่ในระดับเดียวกันแล้วเราค่อยปล่อยพลังขึ้นเต่าจากปากไป จากบนฟ้าก็ได้ฮะ skill หนึ่งลงไป เรียบร้อย combo ไปแล้วโหฟาร์มง่ายกว่าเดิมเยอะตอนแรกผมเอาแต่ใช้ skill skill สองกับ skill รู้สึกจะใช้ skill สองเป็นหลักอย่างเดียวเลยไม่ค่อยใช้ skill หนึ่งเลยมันก็ไม่ถือว่าเป็น combo หรอกนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจ skill มันนะ ว่า skill หนึ่งถ้าพุ่งระนาบเดียวกันเนี่ยมันจะติดสถานะน้ำแข็ง แล้วค่อยมา skill สองระยะประชิดประชิดแล้วก็ลงท้ายด้วย skill สามแค่นั้นเอง ส่วนตัวแล้ว ulti ผมไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่านิ้วมันกดไม่ทันนั่นเองถ้ากดทันมันก็จะแยกร่างมาหลายตัวแล้วก็ combo เยอะขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ไม่จำเป็นนะแค่หนึ่ง สอง สามมอนก็เรียบร้อยแล้ว ยังอยู่กับผลโกนเหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนที่ฟาร์มเท่านั้นเองตอนนี้ผมเลเวล หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า มาฟาร์มข้างๆแมนชั่นกันบ้างตรงนี้มอนอยู่ใกล้กันนะอาจจะฟาร์มเร็วขึ้นเยอะเลย ลากมาสามตัวก่อน รอ combo ผลโกนอะระดับเดียวกันอุ้ยโดนเปิดก่อนนะ skill สามไปก่อนเลยกันนะนะหมื่นสามแรงจัด ตรงนี้ก็ระวังตัวไว้ให้ดีนะเพราะว่ามันใกล้แมนชั่นตรงนี้เป็นจุดที่โดนล่าค่าหัวบ่อยที่สุดเท่าที่ผมเล่นมาละ ตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กันแล้วนะครับได้เวลาเปลี่ยนผลฟาร์มผลต่อไปแล้ว <laughs> มีผลเดียวนะผลน้ำแข็ง กินกันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาฟาร์ม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ฟาร์มด้วยผลน้ำแข็งลุยกันโลดเลยผมจะฟาร์มจุดเดิมแล้วกันนะฮะเพราะว่ามอนมันใกล้ดี รับภารกิจแล้วก็ลุยกันดีกว่าผลน้ำแข็งก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเป็นผลที่ฟาร์มง่ายอันดับต้นๆของเกมนี้เลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพูดเยอะมันฟาร์มเร็วแน่นอน ตอนนี้ก็มีคนมาเปิดบอสแจ็คผมก็ต้องมาลาดกันบ้างฮะเพราะตอนนี้ก็รับ quest บอสแจ็คได้พอดี damage ไม่ถึงอะ เน้นมีส่วนร่วมแล้วก็ให้คนอื่น kill ไปดีกว่า โอ้โคตรแรงเลย สองพันหกร้อย เมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย ขนาดเลือดบอสเหลือนิดเดียวนะผมยังเอาไม่ลงเลยฮะ ถ้ามาตีตัวตัวนี่ยังไงก็ฆ่าไม่ได้แน่นอนนะ ให้พี่โมจิสุดโหดจะปิดสกอร์ไปดีกว่า เน้นส่วนร่วมเผื่อผมจะได้ item บอสตกแบบฟุกๆกันบ้างฮะ ฟันฟันฟันสามพันหกโอ้โหหกพันสามได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ฮะไม่เป็นไรฮะได้ก็แปลกแล้วมาลาดเขาแบบนี้ ตอนนี้ก็สองชั่วโมงพอดีนะครับเดี๋ยวว่าผมจะสุ่มผลรอไปก่อนแล้วกันนะว่าจะได้ผลอะไร ผลที่จะได้ต่อไปจะกดกินตอนเลเวล หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะอีกสิบเก้าเลเวลซื้อไปก่อนขอผลดีๆขอผลดีๆหน่อยฮะผลอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผลพัดลมฮะ ไปนิดไปดูด้านบนดีกว่า ได้ผลได้ผล เอ้ยได้ผลยางผลโกโมโกโมอีกแล้วฮะได้อยู่ได้อยู่ผมค่อนข้างฟาร์มง่ายเลยเก็บไว้ก่อนนะเจอกันพันเก้าผลนี้ ตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเก้าร้อย พอดีเป๊ะๆกันเลยครับได้เวลากินผลปีศาจที่ได้มาก่อนแล้วนะได้ผลยางกับผลไฟมานะครับเดี๋ยวฟาร์มต่อเนื่องกันเลยผลไฟต่ออุ้ยพี่น้องกันเลยนะเนี่ยไฟกับยางไป ฟาร์มกันเลยดีกว่าอ่ะกินผลยางก่อนนะค่อยว่ากัน หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ลุยโลดด้วยผลยางครับ มาดูการฟาร์มผลยางรอบนี้กันบ้างครับว่าจะฟาร์ม easy หรือเปล่าส่วนตัวบอกเลยว่าง่ายมากๆอะ ถ้าเรารู้ combo และเล่นเป็นเนี่ยเราจะลากมอนมาแบบชิวๆเลยอะ ลากมาก่อนละสามตัวต่อยไปหนึ่ง สอง สองก็ได้ฮะ กดลัดไปเลย skill ต่อยรัว ต่อยโดนเต็มๆเนี่ยมันจะ damage หมื่นเก้ากว่าเลย ลากมาครับผมก็สาม skill เคลียร์มอนได้ไม่ยากครับการฟาร์มผลยางเนี่ยง่ายๆเลยลากมาทีละหนึ่ง สอง สามแล้วแต่สถานการณ์นะหนึ่ง สองก็ได้อันนี้ wave นี้ผมจะสามนะ ลากมากระโดดสูงนิดนึงอะแต่อย่าสูงมากอะสาดหมัดไปเลยฮะ โดนเต็มๆ สองหมื่นเก้า หนึ่ง skill สอง skill รอสักครู่หนึ่งอะผลยางไม่ยากเลยสาม skill ปิดสกอร์ได้สวยๆเปี้ยงเรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนที่ฟาร์มกันบ้างครับเลเวล หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก แล้วนะ เปลี่ยนที่ฟาร์มกันบ้างแต่ว่ายังใช้ผลยางเหมือนเดิมนะ อันนี้แล้วก็มาฟาร์มในเหมือนเหมือนเป็นป้อมนะฮะ ค่อยทีไป ด้านหน้ามีสองด้านในมีห้านะฮะเคลียร์กันไป ในที่สุดผมก็เลเวล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กันแล้วนะครับได้เวลาเปลี่ยนผลฟาร์มต่อไปกันแล้ว แต่ว่าอย่างที่รู้ๆกันนะเพราะว่าผมเหลือผลเดียวในตัวแล้วนั่นเองอะไม่ต้องเสืบเลยฮะเดี๋ยวเปิดมาก็รู้เลยฮะไม่มีผลเหลือแล้วฮะ ต่อไปจะเป็นผลอะไรฮะผลที่ผมเปิดมาได้ก่อนผลนี้นะ ขออัพ status สักครู่นึง รับภารกิจด้วยฟาร์มตัวเดิมนี่แหละฮะ ใกล้ดิภารกิจนี้มันเป็นบอสนะผมขี้เกียจตีแล้วกันนะ ยกเลิกไปแล้วกัน แปลงร่างเท่ๆก่อนจากลา ในเวลาเปลี่ยนผลต่อไปกันแล้วครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน เป็นผลสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วจะเป็นผลอะไรไม่ได้นอกจากผลไฟนั่นเองอะผลเมละเมละ ผลพี่น้องกันเลยฮะยางก่อนแล้วก็ฟาร์มไฟต่อ หมดตัวแล้วฮะไม่เหลือผลฟาร์มแล้วจริงๆอะเดี๋ยวค่อยไปสุ่มต่อฮะตอนนี้กินก่อนแล้วกัน ลุยกันต่อเลยผลไฟยาวๆอีกห้าสิบเลเวล ฟาร์มจุดเดิมเนี่ยแหละครับแค่ว่าเปลี่ยนผลกันเองตอนนี้เป็นผลไฟกันบ้าง damage หมื่นสาม skill เซาอัคคี โอ้โห เทียบกับผลยางที่ผมฟาร์มก่อนเมื่อกี้เนี่ยครับต้องบอกเลยว่าผลยางกินขาดฮะ damage ต่อเนื่องกว่าเยอะเลยฮะ อันนี้ผมฟาร์ม skill มาสอง wave แล้วกว่าจะฆ่าได้ ถ้าใช้ผลผลยางเมื่อกี้เนี่ยแป๊บเดียวเคลียร์เลยฮะ ให้สรุปไปแล้วกันนะว่าเกมนี้ผลยางดีกว่าผลไฟเยอะเลย เฮ้ยโดยรวมโลเกียมันก็ต้องแรงกว่าดิทำไมผลยางมันฟาร์มดีกว่าวะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่เชื่อนะก็ลองย้อนคลิปไปดูสักนาทีอะจะเห็นว่าผลยางเนี่ยฟาร์มอย่างเวอร์เลยฮะ เทียบกับผลไฟตอนนี้เนี่ยโอ้โหฟาร์มช้ากว่าเดิมเยอะเลย ถึงว่าผลไฟจะฟาร์มช้ากว่ายางนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ฟาร์มสบายกว่าเยอะเลยนะเพราะมันเป็นโลเกีย ถ้าผมเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมอนจะตีไม่เข้านั่นเองฮะ ไม่เป็นไรอดทนกันไปเดี๋ยวก็สบายละ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กันแล้วครับผมใช้ผลไฟฟาร์มมาแล้วยี่สิบห้าเลเวลอีกนิดเดียวก็จะ สองพัน กันแล้วฮะ อันนี้ก็มาเปลี่ยนเกาะกันบ้างฮะเป็นเกาะของเกโคโมเรียนั่นเองฮะ ตรงนี้จะมีโครงกระดูกสุดเฟี้ยวที่โคตรจะตีเร็วฮะผมไม่ค่อยชอบมอนตัวนี้เลย ถ้าไม่ใช่ผลพระฟาร์มตัวนี้โคตรลำบากฮะมันเคลื่อนที่เร็วฟุบฟุบฟุบฟับเลย สำหรับ อี พี นี้ก็ไม่ไหวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับโอ้โหฟาร์มเหนื่อยมากฮะ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับเริ่มต้นเลเวล สองพัน กันเลยดีกว่า ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าเลยสวัสดีครับผม